สวัสดีครับ คลิปนี้เราพามาชมนะครับ เป็นไตตัน4ประตูนะครับ มาฟังเสียงกันครับ
จากวันนั้นก็นาน มันนานแสนนานที่เราได้แยกทาง เรื่องราวของเรามันควรจบลงอย่างสวยงาม เมื่อเราต่างเดินทางไปพบ คนที่แสนดี แต่แม้ จะนาน ยังดูเหมือนมีบางอย่างที่ฝัง ในใจ ร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ ไม่เคยจางจากใจสักที เจ็บแทนเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังคงคิดถึงเธอ อ้อมกอดเขาจะแน่นเท่าไร ยังอดนึกถึงเธอไม่
อันนี้เป็นชุด 12 นิ้วนะครับผม เป็นชุดพลังเสียงเลย sub bass 12 นิ้ว exad Limited Edition รุ่นนี้เป็นรุ่นพี่ของซีรีส์ นะครับ รุ่นพี่ของ 12 นิ้วซีรีส์ รุ่นน้องของ 12 นิ้ว AL นะครับผม แต่สำนัก Ks Sound นั้นให้ราคาเท่ากับ AL เลย ทำที่นี่นั้นต้องพิเศษกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Power Amp ขับ sub นะครับ 1,500.1 จาก exad Power Amp ขับเสียงกลาง 120.4 จาก exad นะครับ แล้วก็ลำโพงคู่หน้าเป็น Orion 8 นิ้ว คู่หลัง Orion 6.5 นิ้ว เสียงแหลม ds18 นะครับ pre exad ชุดนี้เป็นชุดไฮไลท์นะครับ ตลอดกาล นะครับ นับเวลานะครับ นับ 10 ปี ชุดนี้ก็ยังได้รับความนิยมสูงสุดอยู่ดี นะครับ ในเรื่องของคุณภาพเสียงนั้นตอบโจทย์นะครับสำหรับนักเล่นที่แบบฟังค่อนข้างดังเหมือนกันนะครับ นอกรถแล้วก็เน้นชอบฟังเสียงสดๆ หวานๆ พุ่งๆ ไกลๆในชุดนี้เอาอยู่ลำโพงพกไปไม่ต้องเยอะ 2 คู่รู้เรื่อง นะครับสำหรับแบรนด์ Orion แล้วก็ exad นะครับ สร้างคุณภาพเสียงทั่วไทยนะครับ ติดตั้งกันไปแล้ว โอ้โหนะครับ เป็นหมื่นๆคันนะครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สนใจจับจองคิวกันได้